แฮ่ๆทุกอย่างพร้อมพร้อมเดี๋ยววันนี้มาเล่นสนุกอะไรกันสักอย่างนะพอดีว่าต่อหม้อแปลงไว้ วงจร DC Power Supply เข้าที่ 9 โวลต์นะ ดูออกไหม โอ้ย โอ้ย จ้าเกิน นี่เป็นไง เจอมันจ้าเกินอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรเปล่านะบางทีว่าใส่ไฟคนละสีไป ถ้าใส่ไฟสีเดียวกันก็ออกเท่ากันแหละ โอเค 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 ไหนลองปิดแล้วเปิดใหม่เจ๊บ นี่ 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 โอ้โห จ้าเกิน จ้าเกิน โอ้ย